ครับสวัสดีครับตอนนี้ ผมอยู่ที่สวน อินทผลัม คุณจูน นครชัยศรีนะครับ สวนนี้จะเป็นสวน ถ้าทางจะปลูก ผสมผสานครับของเยอะครับมีทั้งต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยฝรั่งส้มโอ นี่ครับ สวนไม่ใหญ่มากครับ แต่ มี ต้นไม้ปลูกเยอะครับมีพันไม้เยอะครับหลายพันครับ นี่นะครับ สวนอินทผลัมนี่จะเป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ บาฮีล้วนๆเลยครับปลูก ประมาณสามปีครับ เพิ่งจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผลผลิตหมดไปแล้วครับตอนนี้ นะครับ รอบๆบริเวณสวนครับผม ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนอินทผลัมนะครับสวนคุณจูน นครชัยศรีครับ ตอนนี้ผมได้อยู่กับ ลูกสาวเจ้าของสวนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัส ครับ เราเริ่มทำมาเนี่ย เป็นอินทผลัมนะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณกี่ไร่ครับ
แปดไร่ค่ะเฉพาะอินทผลัมนะคะ
แต่สวนจะเป็นสวนแบบปลูกผสมผสานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในสวนจะมีจะมีอะไรมั่งครับ
มีมะละกอมีส้มโอมะพร้าวแล้วก็อินทผลัมกล้วยค่ะ
แต่ก่อนสวนจะเป็นจะเป็นอะไรมาก่อนครับเป็นนา
เป็นนาค่ะ
เปลี่ยนจากนามาเป็นสวนผลไม้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ว อินทผลัมนี่ปลูกได้กี่ปีแล้วครับ
สองปีครึ่งค่ะ
สองปีครึ่ง
ก็คือเป็นปีแรกที่ได้ที่ได้ผลมา เริ่มปลูก
เป็นพันธุ์
ปาฮีค่ะ
บาฮีครับ มีทั้งหมดกี่ต้นนะครับร้อยต้น
หนึ่งร้อยต้นค่ะ
แล้วปีนี้เนี่ยได้ผลผลิตเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะ เวลาเวลา ออกผลผลิตอย่างเงี้ย เรามีเพจที่จะไอ้นั่นใช่ไหมครับให้คนคนได้เข้ามาดูเงี้ย
มีค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเพจได้นะครับ
เพจสวนอินทผลัมคุณจูนนครชัยศรีค่ะ
ครับ แล้วต้นพันธุ์ที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อไม่ใช่เมล็ด
ใช่ค่ะใช่ เนื้อเยื่อทั้งหมดเลย
ครับ แต่ถ้าเราเก็บผลผลิตเสร็จนี่คือเรามีวิธีดูแลยังไงครับ
ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำค่ะ เพราะว่าพอมันหมดปุ๊บเราก็ต้องดูแลเลย
รดน้ำ ครับ
เพื่อให้มันได้ผลผลิตเร็ว
รดน้ำเราใช้แบบเรือ
เป็นเรือเครื่องค่ะ
เรือเครื่องอ๋อที่อื่นเขาจะใช้ไอ้เนี่ยนะครับเป็นท่อ พี วี ซี แบบสปริงเกอร์พวกนี้แต่ที่นี่ใช้เป็นเรือ
ของเรามันขุดร่องด้วยค่ะก็เลยใช้เรือ
อืม ก็สะดวกนะครับนะเพราะว่าน้ำก็อยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราเราเรามีแหล่งน้ำอยู่แล้วเงี้ยครับเนาะสะดวกในการที่จะปลูกอินทผลัมเพราะว่าอินทผลัมเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะแล้วตัดแต่งกิ่งพวกนี้นะครับ
ก็ตัดกิ่งมันออกด้วยค่ะ
เออสวนสวนที่นี่นี่เพิ่งจะเปิดใหม่เนาะเพิ่งเปิดเปิด
ใช่ค่ะ เพิ่งเปิดเพจ
เพิ่งคนเพิ่งเคยรู้จักปีนี้ปีแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าแต่ถ้าตอนมีผลผลิตคือข้างในจะมีพวกขายเครื่องดื่มอะไรด้วยอย่างเงี้ยบริการพวกลูกค้าที่เข้ามาใช่ปะ
ตอนปีนี้ก็มีพวกเคฟมีน้ำผลไม้ค่ะ ต่อต่อไปคือเราจะทำเป็นร้านอาหารเล็กๆก่อน แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย
แล้วที่นี่นี่ไอ้ลูกสดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้แปรรูปอะไรไหมครับ
ถ้ามันส่วนมากจะเป็นผลสุกค่ะ มันก็มีผลสุกมันจะเป็นลูกสีน้ำตาลเงี้ยค่ะ มันจะนิ่ม แต่ว่าคือเป็นผลสดเนี่ยแหละ แต่มันสุก
อืม
ไม่ใช่แบบอบแห้งนะคะ ก็หนูเอามาทำเป็นปั่นปั่นกับนม
อ๋อแต่ที่สวนอื่นผมเห็นเขาไอ้นี่เนาะเอาไปสกัดเป็นน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ อันนั้นเขาก็ใช้ผลสดเลยแต่ยังไม่ได้ลองทำค่ะเดี๋ยวว่าพอเปิดร้านจะว่าจะเอาไปลองเป็นทำกับกาแฟดู
ครับ อ๋อ อืมพอพอจะจำได้ไหมว่ามีพวกฝรั่งประมาณกี่ต้นที่สวน
อืม ไม่แน่ใจค่ะ ตอนแรกอะทำฝรั่งเยอะ
อืมมีฝรั่งมีส้มโอเนาะ
ใช่ แต่ส้มโอยังไม่ออกเลย
กล้วยกล้วยก็ใช่ใช่ป่ะครับ
กล้วยก็ตัดขายอะ
อืมเป็นเป็นกล้วยพันธุ์อะไร
มีกล้วยน้ำว้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
พอปีนี้ที่เราขายอินทผลัมเราก็จะเอาพวกผลไม้ในสวนเราไปตั้งขายด้วย
อืมมีมีโครงการจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย
น่าจะปีหน้าน่าจะเสร็จนะคะกำลังจะสร้างร้านอาหารเป็นที่นั่งห้อยขาแล้วก็มีร้านกาแฟสด
อืม
เอาไว้รองรับเพราะว่าคนที่มาในปีนี้เขาก็ถามว่าน่าจะมีร้านอาหาร
ส่วนอินทผลัมที่นี่นะครับก็จะปลูกน่าจะระยะห่างประมาณ ห้าหก เมตรนี่แหละครับเป็นพันธุ์บาฮีหมดนะครับที่เนี่ยแล้วใครเป็นคนผสมเกสรนะ
แม่ค่ะ
แม่ผสม
ใช่ค่ะ
เกสรนี่เราเอามาเอามาจากไหนครับ
ก็ต้นตัวผู้อะค่ะ
ที่สวนเลยใช่ป่ะครับ
ใช่เราจะมีตัวผู้ด้วย
อืมครบเลยนะ สวนเข้ามาลึกหน่อยนะครับ แต่ก็รถยนต์ก็เข้ามาได้ครับ สะดวกดี
เดี๋ยวทำที่จอดรถเพิ่มถ้าทำร้านอาหารนะคะ ถ้ามาไม่ถูกใน Google Map Search ชื่อสวนได้เลยค่ะ
ครับ ปีหน้าก็น่าจะลูกค้าน่าจะเยอะกว่าเดิมนะครับนะ
เราจะคอยอัปเดตในเพจอะค่ะ
อือฮึอย่าลืมนะครับ เพจที่ฝากไว้ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกรอบก็ได้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณน้องโอปอลนะครับ ที่ให้ข้อมูลในสวนครับ สวนชื่อสวนคุณจูนนะครับ นครชัยศรีครับผม ส่วนปีนี้ก็ผลผลิตหมดไปแล้วนะครับ ถ้าใครจะมาก็รอมาปีหน้าครับ
ปีนี้หมดเร็วมาก
แต่ถ้าแต่ถ้าไอ้ผลผลิตหมดอย่างนี้เราเราจะ
คือร้านอาหารเราก็ยังเปิด
ยังเปิดถ้าถ้ามีร้านอาหารก็จะเปิดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เปิดตลอด
อ๋อครับ
เพราะว่าก็มีพวกนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ ชาวต่างชาติมา
อืมบรรยากาศก็ดีนะ
ส่วนมากคนมาเขาจะชอบพายเรืออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแดดมันจะร้อนหน่อย แต่ว่าชอบถ่ายรูปมันสวย
พายเรือได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้พายครับ มันร้อน <laughs> ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับเนาะ search หาใน Google ก็ได้ครับ Google Map
ในเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
เราจะคอยอัปเดตตามในเพจอะค่ะ
ครับ ครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ น้องโอปอลนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยครับ และอย่าลืมรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาไปที่ไหนครับผม นี่นะครับ ลากันไปก่อนครับ กับสวนอินทผลัมคุณจูน นครชัยศรีครับผม บ๊ายบาย